วันนี้ที่วัดพระสิงห์พระอารามหลวง ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นายอภิศักดิ์ เทพผดุงพร กรรมการผู้จัดการบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด เป็นประธานในพิธีเชิญพระกฐินพระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน แก่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์วัดพระสิงห์ เนื่องในเทศกาลทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปัจจุบันมีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย โดยมีนายดำรงศักดิ์ยอดทองดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ คณะศรัทธาบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธี และร่วมบริจาคจตุปัจจัยเพื่อทำบุญ มียอดกฐินเพื่อถวายพระภิกษุสามเณร และถวายจตุปัจจัยบำรุงพระอารามหลวงจำนวนทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาท โอกาสนี้กรรมการผู้จัดการบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ได้มอบทุนการศึกษาแก่สถาบันการศึกษา ห้า แห่ง ได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย วิทยาลัยเทคนิคเชียงราย โรงเรียนห้วยซ้อวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก โรงเรียนดอยหลวงวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก และโรงเรียนปริยัติวิทยากรวัดพระสิงห์ สำหรับการทอดกฐินเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านาน เพื่อเป็นการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่จำพรรษาการครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัย และเป็นทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอาราม โดยเป็นการรวมพลังแห่งความสามัคคี ทั้งทางกาย วาจาและจิตใจ ในการสร้างบุญกุศล สร้างความสุขของการอยู่ร่วมกันในสังคม รวมทั้งเป็นการจรรโลงและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มั่นคง ดำรงอยู่เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป